สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องสีดอขุนเงินนะคะ วันนี้อยู่กับ พ่อใหญ่ทองคำนะคะ วันนี้
มันหัวออกกันครับมีแต่ขี้ดิน
ค่ะ
พ่อใหญ่รูปหล่อวันนี้ควานเจ๊กจัด ให้เป็นพิเศษนะครับเอาพ่อใหญ่ไปขัดเนื้อขัดตัวอย่างดีนะครับ
ค่ะนี่ควานแจ๊คค่ะ
เพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะได้ออกงานนะครับ
ค่ะ วันนี้เราจะทำอะไรคะนี่ควานรัก
ผมจะเอาหน้ามาลอง
ผ้าเอาผ้ามาลอง
ไม่ใช่หน้าผมนะครับ
โอ้เยี่ยวแตกเลยครับ มารับทำ
หน้าช้าง
อะไรพ่อใหญ่เยี่ยวแตกเลยครับ
ผ้าหน้าช้างนะครับ เอามารองให้พ่อใหญ่
เราจะเอานี้นะคะ พอดีมากเลยนะคะ ตัดได้พอดีกับหน้าพ่อใหญ่เลยนะคะ
ยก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 
มาเอามาลองนะคะ เพราะว่า เราจะ
ทำที่รับครับ
ลองดูก่อน สวยมากเลยนะคะ เข้ากับหน้าพ่อใหญ่พอดีเลยนะคะ
มีช็อกไหมครับควานเจ๊ก
เตรียมมาหมดแล้วครับ
เตรียมมาหมดแล้วใช่ไหมครับ
นี่นะคะ
ขันย่อยเข้าไปใส่บ่
ใส่อยู่นะครับมัน สรุปว่า พอดีไหมครับ
พอดีพอดีค่ะ เข้ากับหน้าพ่อใหญ่พอดีเลยนะคะ ตรงโค้งตรงดอกก็อยู่เหนือคิ้วพ่อใหญ่พอดีค่ะ
โอ้ โอ้พอดีเลยว่ะ
พอดีนะครับ
ค่ะ ตรงรอยโค้ง ตรงรอยที่เป็นลายดอกบัวนะคะ ตรงยอดก็อยู่ตรงกระบังลมพ่อใหญ่พอดีเลยค่ะ
คือตรงนี้ผมจะ ไม่ให้เขาทำหูนะครับควานแจ็ค คือผมจะทำตรงนี้ ที่เดียวเลยนะครับเวลามัดควานแจ็คก็
เขาก็จะมาวัดเพื่อรู้ตำแหน่งมัดนะคะ
มัดข้างล่างเลยนะครับ มันจะง่ายนะครับ
ครับ
มัดคือดึงลงมาเนี่ยก็ลอดไปใต้คอแล้วก็มัดไว้ใต้คอเลยนะครับ
พอแล้วเดี๋ยว
อ๋อ
ตุ่มหูดิ
ตุ้มหูนี่ก็คือ
ตุ้มหู ใส่ต่างหาก
เวลาเราใส่อย่างนี้นะครับ เราก็ใส่เชือกมาอย่างนี้เราก็มัดอย่างนี้ก็พาดลงอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยเข้าใจไหมครับ
ตุ้มหูจะไม่ได้มัดติดกับผ้าหน้านะคะ
ครับ คือ
จะแยก
เนี่ย
ทำเป็นเส้นเดียวกันเลยบ่กับฝาข้อบ่เส้นข้อบ่
ต่างหาก
คนละเส้นครับ คนละเส้นนะก่อนเจ๊ก ก็ไม่มีอะไรมากมายครับนี่ให้ ช่างเขา ใส่ผ้าตรงนี้หนาๆสักหน่อย
เรารู้บ่
ตรงนี้หนาแล้วก็ ตรงนี้หนาๆนะครับ
ไปไกล
แล้วก็เย็บเชือกแดงใส่เลย
ไอ้หมอนี่
อืม ค่ะ
ให้แน่นๆนะ
ไปไกล
ไม่ใช่ว่าเย็บมาแล้วดึงปุ๊บขาดเลย <laughs> ไม่เอานะแบบนั้น
เราตอนอันนี้เรามาปักตำแหน่งนะคะที่เราจะเย็บเชือก
อันนี้มันบางเกินไปบ่นี่
ครับเอาผ้าหนาๆ
แล้วก็ จะเอาเชือกมัดมาข้างหน้าพ่อใหญ่นะคะ
ลองตรงนี้อีก
เพื่อให้ผ้าข้างหน้าอยู่นะคะ
เนี่ย
มัดลงไปนะคะ
ผมดูแล้วว่า ไม่ต้องมัดหู
มัดลงคอจะพอดีนะคะ
มัดคอ ลง ง่ายเลยครับ โอเคไหมพอใจไหมครับ ช่างคนไหนทำครับให้ผมถามหน่อย
ช่างเรานี่แหละครับ
ออกแบบเนาะ
เอา
สวยไหมครับ ฝาก FC
สวยค่ะ
แสดงความคิดเห็นมาด้วยนะครับว่าสวยไหม ที่ทำให้พ่อใหญ่นี่ FC ชอบไหมประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
นี่
นี่นะคะ เราก็กำลังคุยกันถึงตำแหน่งผ้าที่จะ มัดเชือกนะคะ
คันแม่นว่าเอาแต่ผ้าตัวนี้มันสีบางแห้ง
ขาดออก
ให้เพิ่นนี่เสือกกับมานี่แหละ เสือกกับปลายนี่ก็ได้แล้วแต่นี่ นี่ให้มันอยู่เฉียงจะสิ
อืม
นี่เด้อ
พ่อใหญ่เตะสับปะรดกินนะคะ
อยู่เฉียงจะสิ อยู่เฉียงจะสิ
เสียกไงไป
สงสัยจะดีใจได้ชุดใหม่
ออกไปที่ ไปมันของที่ออกไปที่อยู่ดิ
แมนไปจะสิ ตัวนี้ย่ำไว้หลายๆบอกเพิ่น เอา งาขาวเลยนะครับวันนี้ แปลกตาไหมครับ
ค่ะ ค่ะ เออ ใช่ใช่
ควานเขาดิ ล้างช้างวันนี้นะครับ ควานเขาวันนี้ล้างช้างนะครับ
ขัดตัวใช่ไหมคะ ขัดตัวให้พ่อใหญ่
3 ชั่วโมงครับวันนี้
<laughs> วันนี้พ่อใหญ่อาบน้ำนานเป็นพิเศษนะคะ
ครับ
ว่าไอ้พ่อว่านี่
พอครับพอ
ตัดสองบ่
เอาเผื่อ2 เส้นเลย
ฮะ
เอา2 เส้นเลย
เอาสองเส้นนั้นเลยเนาะ
ครับ เอาเผื่อไว้ก่อน
เอาขาไปเสียเลยบ่ว่าไง
เนียน
มัดลงมาไว้ที่คอ
ครับนี่สังเกตดูงาขาวเลยนะครับนี่พ่อใหญ่นี่
นี่นะคะ
ครับ งาขาวเลยนะครับ โอ้กินอย่างอร่อยเลยอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อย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 ครับ
<laughs>
ว่าเขาจะไปหาผ่าได้บ่
แล้วก็พ่อใหญ่ก็จะมีปอกงาด้วยใช่ไหมคะ
โอ้วันนี้นี่ ครับ โอ้วันนี้งานเยอะครับวันนี้ผมวุ่นทั้งวันเลยครับ
ค่ะ
วุ่นทั้งวันเลยวันนี้
โยนสับปะรดให้ด้วยนะครับ
ทั้งควานแจ็ค ทั้ง ขุนเงินนะครับ ก็ทำผ้าให้ทั้งสองเชือกนะครับแต่ขุนเงินนี่ไม่ได้ทำแต่ผ้าหลังนะครับ
ค่ะ
ก็คอนี่ก็เป็น คือซ่อมแซมนะครับ ตรงไหนที่ว่าขาด
หนูชำรุดเนาะ
ครับ ที่ชำรุดนะครับ เอาไปซ่อมแซมแต่พ่อใหญ่นี่เป็นช้างที่ แต่ก่อนอยู่ปางประจำครับไม่เคยมีชุดเลยพูดง่ายๆครับ
พ่อใหญ่ไม่เคยมีชุดเลยใช่ไหมคะ
ครับไม่เคยมีชุดเลยก็เวลาเรามาอยู่ที่บ้านก็ บางทีกลุ่มช้างของเรานะครับกลุ่มช้างวัฒนธรรมของเราก็ ส่วนมากจะทำ เป็นสีเดียวนะครับ
โทนสีแดง
โทนสีเป็นโทนสีแดงนะครับแล้วก็เป็น สไตล์ ลายไทยลายกนกนะครับ
ค่ะ
ก็สไตล์เดียวกันนะครับ ก็ หัวหน้ากลุ่มก็ ผู้ใหญ่เหมาซับมากนะครับ ก็ฝั่งนู้นก็ฝั่งสตึกนะครับ ฝั่ง นี้ก็ฝั่งชุมพลบุรีก็ของ คุณน้าไกรเวียงสุภสรนะครับ นี่ก็เราก็ต้องทำโทนสีเวลาเราไปแห่งานก็ คนก็แต่งตัวสุภาพ ช้างก็สุภาพเรียบร้อยครับ
ค่ะ จัดเต็มให้กับท่านเจ้าภาพ
ครับ เพราะว่าท่านเจ้าภาพทุกท่านก็อยากได้ความภาคภูมิใจนะครับ ทีมงานเราก็ต้องสร้างสรรค์ผลงานให้เจ้าภาพได้ดูแล้วก็ได้ประทับใจนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะคะเพราะว่างานเขาก็มีครั้งเดียวเนาะ
ครับถึง
บางคนเขาก็บวชแค่ครั้งเดียวนะคะ ไม่ได้บวช 2 ครั้ง
ครับ
3 ครั้ง
ก็ เราก็จะทำให้เต็มที่ครับ
ค่ะ
ทำ สุดฝีมือแหละครับ
ค่ะ
สุดฝีมือของเรา นี่ครับ เดี๋ยวก็ค่อยไปติดตามดูนะครับว่า เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูครับ เวลา
คลิปให้ดูเวลาแห่แต่งชุดแต่งอะไรเรียบร้อยนะคะ
แต่ผมต้องหามือกล้องด้วยนะครับ มือกล้องไปถ่ายด้วยนะครับ เพราะว่าผมต้องขึ้นช้างนะครับ
ค่ะ
มือกล้องก็เป็นภรรยาคนสวยของผมนี่แหละครับ ไม่รู้ว่าเขาจะ
ค่ะ
ไปหรือไม่ไปครับ ก็ยังไม่รู้นะครับ
<laughs>
ต้องถามเขาอีกทีนึงครับ แล้วมือกล้องจะไปไหมครับพรุ่งนี้
ดูก่อนค่ะ
อ๋อมีการดูก่อนอะทำให้ผมปวดหัวเลยครับ
<laughs>
มือกล้องผมนี่มีการดูก่อนอีก แต่พ่อใหญ่ก็กินอาหารอย่างสบายใจแล้วครับ อากาศตอนเย็นๆครับ
ค่ะ นี่เรามาดูรอบๆพ่อใหญ่นะคะ
พ่อใหญ่สุดหล่อ
ได้ชุดเรียบร้อยเลย เป็นชุดแรกของพ่อใหญ่นะคะ เพราะพ่อใหญ่ยังไม่ได้มีชุดนะคะ ควานแจ็คบอกให้โยนสับปะรดให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวให้ควานรักเอาสับปะรดมาให้พ่อใหญ่นะคะ ตอนเย็นก็โยนอีก อันนี้โยนให้กินช่วงหัวค่ำนะคะ งาขาวมากเลยค่ะ ควานแจ็คขัดให้นะคะ จะออกงานขัดงาขัด พ่อใหญ่ดูงา งาไม่ยาวแต่ว่างาใหญ่นะคะ โคนใหญ่มากเลยนะคะ ไม่เคยได้ถามควานแจ็คนะคะ ว่ารอบงาพ่อใหญ่นี่ใหญ่เท่าไหร่รู้แต่ว่าใหญ่มาก นี่นะคะ เดี๋ยวควานรักกำลังเอาสับปะรดมาให้พ่อใหญ่นะคะ ควาญรักคะควาญแจ็คเคยวัดรอบงาพ่อใหญ่ไหม
ผมวัดอยู่นะครับ ผม ประมาณ ผมวัดเมื่อวานนี่เองนะครับผมจำไม่ได้
<laughs> เพิ่งวัดเมื่อวานนะคะ วัดรอบงาพ่อใหญ่นะคะพ่อใหญ่งาใหญ่นะคะ
วัดแล้วไปทำผ้านะครับ
40หรือ30ใช่ไหม35 เซนหรือเปล่าคะรอบงา35กับ31ใช่ไหมคะที่เราทำ
ผมเขียนไว้อยู่ครับอยู่กับกระดาษผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ควาญรักเป็นคนความจำสั้นนะคะ <laughs> เพิ่งวัดไปเมื่อวานนะคะ อันนี้พ่อใหญ่ก็กินไปเรื่อยๆค่ะ อยู่กับน้องขุนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูน้องขุนนะคะ เรามาดูน้องขุนนะคะ น้องขุนก็ ยืนกินหญ้า กินต้นสับปะรดอย่างสบายใจนะคะ อารมณ์ดีค่ะ ยังขี้เล่นยังซนเหมือนเดิมนะคะ ดูท้องสิคะ วันนี้น่าจะกินอิ่มมากเลยค่ะ ดูท้องน้องขุน มองจากข้างหน้าไปหาท้องนะคะ ฝั่งนู้นก็พ่อใหญ่นะคะ ได้กินต้นสับปะรดสวยๆนะคะ นี่ กินเรื่อยๆค่ะ นี่บรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะ ก็เริ่มจะมืดแล้ว ขอบคุณ FC นะคะที่เป็นห่วงน้องขุนนะคะ น้องขุนก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ ก็เป็นฝีหมอให้ยามาทานะคะ ทาเพื่อที่จะให้ฝีแตกออกนะคะ แตกออกแล้วเราก็จะได้ล้างแผลก็หายนะคะ ส่วนลักษณะอาการน้องขุนก็ปกติค่ะ กินได้เล่นได้เหมือนเดิมนะคะ ดูท้อง <laughs> ท้องน้องขุน ค่ะ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ช่องสีดอขุนเงิน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจตลอดนะคะ แล้วก็ที่เป็นห่วงน้องขุนเงินของเรานะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ